สวัสดีครับวัยรุ่น Anime World ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครซิดคาเกโน่นะครับผมตัวละครนี้หรือว่าเทพเงานะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มาจากการ์ตูนเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นเทพในเงานะครับลองไปดูนะรู้สึกว่าจะมี2ซีซั่นนะทุกคนนะลองไปหาดูได้นะก็สนุกอยู่เหมือนกันนะโอเคตัวละครนี้นะครับผมนี่เลยที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ยืนอยู่นี้นี่ก็คือเทพเงานะตัวละครนี้ทำยังไงนะอันดับแรกเนี่ยตัวละครตัวนี้มันเป็น MR นะวิธีทำก็สามารถไป craft ได้เลยนะครับได้ฟรีนะทุกคนให้ทุกคน warp ไปที่ แลบตรงนี้นะครับนะแล้วก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ Miracle Location นะครับตรงนี้นะ ก็จะเห็นมีตัว MR พวกนี้คือตัวละครที่ต้อง craft เอาทั้งหมดเลยนะทุกคนนะก็จะชื่อหลอดอะไรเนี่ย Lord Sombra อะไรสักอย่างนะทุกคนนะของที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็เนี่ยกดเครื่องหมายตกใจแล้วก็ไปเล่นได้เลยส่วนตรงนี้มีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าเป็นของที่ทุกคนต้องไปลงด่านไปลง raid ต่างๆเอานะทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมี cosmetic ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ cosmetic ให้ดูก่อนเลยดีกว่าตัวละครเป็นสีม่วงนะใส่ cosmetic ให้ดูนะเป็นแบบนี้ cosmetic เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนี่นะ cosmetic ก็ค่อนข้างเท่แต่ว่ามันใส่กับชุดพี่แล้วมันเหมือน bug กว่าดูดิหลังมันขาดช่วงไปที่จริงมันต้องไม่เห็นสีขาวๆอ่ะทุกคนแล้วก็ตาเป็นแสงสีม่วงแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถอดออกก่อนดีกว่านะก็เดี๋ยวเรามาดู stat กันเลยดีกว่านะตัวละครเป็น MR นะครับแล้วก็มี resist resist คืออะไรครับ resist ก็คือป้องกันเอฟเฟกต์ stun จากศัตรูนะครับ resist ก็คือประมาณนี้แล้วก็ มี leader skill ก็คือ shadow event นะครับตัวไหนที่มี category shadow event นะครับก็จะได้ attack boost 120 ไปเลยนะครับถ้าเราเอาตัวนี้เป็น leader นะเดี๋ยวพี่ให้ดูว่า shadow event มีอะไรบ้างที่พี่ทำนะครับ นี่เลย shadow event นะครับนี่เลยก็คือตามนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัว เทพเงานะครับเป็น leader ใช่ป่ะแล้วเอาตัวละครพวกนี้มาวางช่อง 2 3 4 นะครับพวกนี้มันก็จะได้ attack boost ไป 120% นะครับจาก category ของ shadow event นะทุกคนประมาณนี้โอเคแล้วมีอะไรต่อนะครับตัวนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำ5ดาวนะทุกคนนะก็ทำเลเวลไว้ที่30นะแล้วก็ ATK ตรงนี้ตัน115นะระยะ106นะครับคอร์ส106นะครับมาดู stat กันไม่ใช่ดิมาดู stat ไม่ใช่ state ครับมาดู stat นะครับ ATK 5561 นะทุกคนนะแล้วก็ speed 6 DPS 926 นะครับระยะโจมตี53 stamina 135นะทุกคนค่าคอร์สเนี่ย2,650 เดี๋ยวจะมีคนสงสัยเพราะว่า stamina คืออะไร stamina มันก็คือหลอดอาหารนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันยิ่งเยอะเนี่ยอาหารเราก็จะหมดช้านะทุกคนนะ ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นร่างเดียวนะไม่มี EVO อะไรไม่ได้นะส่วนใหญ่ MR ก็ EVO ต่อไม่ได้แล้วนะมี skin หรือเปล่าวะ skin ไม่มีนะไม่มี skin นะทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Training Field นะอย่าลืมนะเป็นสีม่วงนะสีม่วงเนี่ยก็จะชนะทางสีอะไรนะสีม่วงชนะทางสีอะไรวะทุกคนชนะทางสีเขียวนะครับแพ้สีเหลืองนะไปเจอกันใน Training Mode เลย โอเค ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน Training Mode นะครับผมหรือว่า Training Field นะครับก็เดี๋ยวทำการวางเจ้าเทพเงาเลยนะครับผมนะ อ่ะวางลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเป็นแอนิเมชันแบบดีดเปียโนนะครับเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ปะไม่มีเสียงเพลงนะ อ่ะแล้วก็จะถือดาบ slime นะทุกคนนะถือดาบ slime แล้วก็เข้าไปฟันนะครับเดี๋ยวดูฟันแบบเร็วมากนะเพราะว่าในการ์ตูนมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักดาบที่โคตรเร็วและโคตรเก่งอ่ะทุกคน ประมาณนี้นะครับ damage เนี่ยเริ่มต้น 12,000นะทุกคนนะแล้วก็อัพขั้นที่1นะ damage จะบวก 5,500 นะครับใช้เงิน 4,200 นะทุกคน แล้วก็อัพขั้นที่2 damage บวก 12,000 ใช้เงิน 5,800 นะทุกคน รูปแบบตรงนี้เนี่ยเป็น circle นะครับเป็น circle ขนาดประมาณนี้นะระยะโจมตี 66 นะทุกคน โอเคอัพขั้นต่อไปเลยใช้เงินเนี่ย 7,400 นะ damage บวกอีก 18,000 นะทุกคน จัดไปนะก็ยังคงเป็น circle นะอันนี้แอนิเมชันน่าจะเปลี่ยนละเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะอันนี้เป็นการพุ่งนะครับเป็นการพุ่งเข้ามาโจมตีแบบนี้ ดูไม่ทันมาดูไม่ทันต้องดูมุมไหนอ่ะเป็นการพุ่งเข้าไปอ่ะเท่อยู่นะมีเสียงด้วย เสียงมันแบบมันทำเสียงผ้าคลุมด้วยทุกคนคือเขาใส่ใจรายละเอียดนะเว้ยดูเสียงผ้าคลุมนะ ทุกคนได้ยินเสียงผ้าคลุมปะ อันนี้คือแบบละเอียดนะทุกคน แล้วก็อัพขั้นต่อไปนะทุกคนขั้นที่4เนาะ damage บวก 24,000 ใช้เงิน 9,000 นะ ขั้นต่อไปนะทุกคนนะขั้นที่5นะครับ damage บวก 30,000 ใช้เงิน 10,600 นะ อ่ะแล้วก็ต่อไปเลยดีกว่าขั้นที่6นะครับ damage เนี่ยจะเป็น 36,000 นะ damage บวก 36,000 นะครับใช้เงินเนี่ย 12,000 นะครับ รูปแบบเปลี่ยนนะครับจาก circle นะครับเปลี่ยนเป็น cone นะครับเป็น cone ก็คือทรงกลวยแบบนี้สามเหลี่ยมนะเรียกเป็น cone นะครับ อ่ะแอนิเมชันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการโจมตีด้วยพลังเวทนะทุกคนนี่ มันก็คือรวมเวทนะครับรวมเวทไว้ที่ดาบนะทุกคนรวมเวทไว้ที่ดาบ แล้วก็ฟันออกไปนะเห็นปะ บีบอัดไว้ที่ดาบแล้วก็ฟันออกไปเท่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนสีชมพู โอเคเอาขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับขั้นที่7นะทุกคนขั้นที่7เนี่ย damage บวก 42,000 ใช้เงิน 13,700 นะ เราเมื่อเราอัพมาถึงขั้นตรงนี้หรือว่าขั้นที่7นะครับก็จะเริ่มมี skill มาแล้วแต่ skill จะยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเริ่มเก็บ total damage เนี่ยให้ได้ที่175ขึ้นไป175ล้านทุกคนนะก็เดี๋ยวเราอัพขั้นกันไปก่อนนะค่อยมาพูดถึง skill นะ ต่อไปขั้นที่8นะครับใช้เงิน 15,000 นะ damage บวก 48,000 นะครับ แล้วก็ต่อไปนะทุกคนขั้นที่9นะครับ damage บวก 203,000 ใช้เงิน 79,000 นะทุกคน แล้วก็ขั้นต่อไปโหขั้นที่10นะครับตัว damage นะครับบวก 203,000 ใช้เงินประมาณ 150,000 นะครับเกือบ 160,000 นะทุกคน แล้วก็ต่อไปขั้นที่11นะครับ damage บวกอีก2โห damage โคตรเยอะเลยแล้วก็ใช้เงินอัพตรงนี้นะครับ 200,000 เกือบ 240,000 นะทุกคน โอเคเบ็ดเสร็จแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่มาดูกันนะครับก็9เท่าไหร่ไม่ใช่ดิใช้เงิน279045นะครับคูณ2เข้าไปนะครับ ใช้เงินอัพอยู่ที่ 558,000 นะครับกับอีก90นะทุกคนนะประมาณนี้นะตัวละครตัวนี้มันวางได้แค่1ตัวนะครับวางได้แค่1ตัวก็ max unit แล้วนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ดู damage อะไรตรงนี้ก่อนอ่ะเห็นป่ะทุกคนจะเห็นว่ามันจะตีเข้า 954นะทุกคนจะเห็นป่ะว่ามันตีเข้า 954ถ้าเกิดว่าเราเอาสีที่มันชนะมาก็คือสีอะไรเดี๋ยวดูดิสีอะไรที่มันชนะวะสีเขียวนะทุกคนถ้าเราเอาสีเขียวเนี่ยมันจะตีเข้าก็2เท่านะครับก็เอา954คูณ2เข้าไปทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม buff เลยแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเอา รอบนี้น่าจะ buff ได้แค่ไอจังนะครับแล้วก็ buff ตัวระยะได้นะครับ buff ไอจังเข้าไปนะ buff ไอจังเข้าไปนะครับ damage จะกลายเป็น2ล้านกว่านะทุกคนแล้วก็ buff ระยะเข้าไปนะครับ มันไม่สามารถใช้ buff ของเจ้าออไมได้นะทุกคนเพราะมันไม่มี category hero นะทุกคนตอนนี้นะครับโห ทุกคนตีทั้ง map อะระยะ208เยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นนะครับตอนนี้โจมตีเนี่ย7วิโจมตี1ครั้ง damage อยู่ที่ 2,140,000นะครับนะทุกคนนะโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาเก็บ damage แล้วอธิบายกันนะครับก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บ damage ให้ถึงสักเท่าไหร่ดี300ก่อนไหมเดี๋ยวพี่ขอเก็บ damage ดูก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทำการเก็บ damage มาเยอะพอสมควรแล้วนะพี่เพิ่งรู้ว่ามันสามารถคูณ5ได้เลยเหรอพี่ไม่แน่ใจว่าคูณ5ได้เฉพาะใน Training Field หรือเปล่านะเมื่อกี้มันคูณ5ได้เลยทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับมอนที่เรา spawn มานะครับเลือดคือ500ล้านนะทุกคนนะ500ล้านนะเดี๋ยวเราจะลองตัว I am Atomic ก่อนเลยนะครับ I am Atomic เนี่ยที่พี่เข้าใจนะก็คือมันจะเอา damage ของเราเนี่ยก็คือ2ล้านนะครับตรงเนี้ยคูณกับ25นะครับนะแล้วก็ระเบิดใส่มอนนะครับที่อยู่ในวงนะครับถ้าเกิดว่าเราเอา 2.14 นะครับอ่ะ 2.14 คูณ 25 นะครับนะ ก็จะทำ damage ประมาณ53ล้านนะถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าพี่เข้าใจผิดทุกคนคอมเมนต์กันได้เลยนะอันนี้คือที่พี่เข้าใจนะก็คือ two enemy in range ก็คือศัตรูที่อยู่ในวงเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเราลองกดดูแล้วกันนะ อ่ะถ้าเกิดว่ามันทำ damage จริงเนี่ยตรงนี้มันจะเหลือเท่าไหร่นะทุกคนดูนะ461นะครับ กดไป I am Atomic เห็นปะจริงด้วยเห็นปะจาก461นะครับเหลือ407นะครับแปลว่าทำ damage ประมาณ50ล้านได้ตามที่พี่คำนวณเมื่อกี้เราคำนวณได้เท่าไหร่ 53.5 นะครับก็ค่อนข้างตรงอยู่นะ แปลว่า skill นั้นก็คือทำ damage ประมาณตรงนี้แหละเอา25คูณกับ2ล้านตรงนี้นะทุกคน ต่อไปนะครับ skill ต่อไปนะครับเราเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่ากดได้เลยปะเดี๋ยวพี่ลองกด I am recovery ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดบ้านนะครับถ้าพูดง่ายๆเพิ่มเลือดบ้านแต่ว่ามันจะมีการคำนวณ damage ของ unit ด้วยอ่ะก็คือเนี่ยคือ by this unit อะครับก็คือพี่ไม่ค่อยแน่ใจมันไม่มีสูตรคำนวณอะครับแต่ว่ามันเหมือนจะคำนวณจากพวกมอนใน map ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวลองกดดูก่อนว่ากดได้เปล่านะตอนนี้เลือด380กว่าล้านนะทุกคนนะ อ่ะกดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้แปลว่าติด cooldown นะครับ เดี๋ยวเราคูณ 5 กันดูก่อนนะ เพื่อให้ cooldown มันเร็วๆนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown หมดก่อนนะ โอเค ทุกคนตอนนี้นะครับผมนะ cooldown เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลือดมอนนะครับ เหลือ 279 นะครับ แล้วเราเลือดบ้านเราประมาณ 15,000 16,000นะทุกคน เราจะกด skill ตัวนี้กัน เดี๋ยวมาดูว่าเลือดบ้านเราจะเป็นเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้เลือด 275 กดไปเลยปุ๊บ อ่ะ เห็นปะ I am recovery เลือดบ้านเพิ่มมาเป็น 1B นะครับ จากเลือดมอนเท่านี้นะครับนะ จากเลือดมอน 275 นะเมื่อกี้นะครับ ก็เพิ่มเลือดบ้านมาเป็น 1B นะครับ คิดว่าถ้ามอนใน map เนี่ยรวมๆ damage เยอะๆนะครับ มันก็น่าจะเพิ่มตาม damage ของมอนนะไม่ใช่ damage ของมอนดิเขาเรียกว่าเลือดของมอนนะครับ เอามาคำนวณ อันนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะทุกคน โอเค ต่อไป skill Orange นะครับ skill Orange เนี่ยก็คือระเบิดทั้ง map นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะทุกคน มันไม่มีสูตรคำนวณตายตัวเว้ย คือมันเหมือนก็ต้องเอาแบบตัวenemy นะครับใน map นะครับมาคำนวณ damage เนี่ย total damage นะครับ enemy equal this unit total damage นะครับ ก็คือเหมือนศัตรูนะครับ มันแรงตามเลือดศัตรูอ่ะ พูดง่ายๆพี่คิดว่าศัตรูยิ่งเยอะใน map นะครับ ยิ่งระเบิดแรงนะครับ แล้วก็ตัว total damage เราก็จะโดน reset นะครับ หลังกดใช้ I am atomic orange นะครับ ตรง total damage ตรงเนี้ยมันจะโดน reset นะครับนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรอ cooldown เสร็จก่อนนะครับนะ เดี๋ยวพี่ขอใช้คูณ 5 แล้วตัดไปเจอกันตอน cooldown เสร็จนะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ย cooldown เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบ skill I am atomic orange กันนะครับทุกคนนะว่า damage นะครับ หรือว่ามันจะระเบิดแรงขนาดไหนทุกคน อันดับแรกนะครับ พี่ได้ทำการ spawn มอนเลือด 900 มานะ 900 ล้านนะทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเลือดมอนนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ 790 กว่านะทุกคนนะ อ่ะ 790 กว่า ทีนี้นะครับ เราจะมากด Orange กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูก่อน 788 นะ กด I am atomic เมื่อกี้ โอ้โหโหโคตรแรง เลือดเมื่อกี้ 900 กว่าคือหายไปว่ามันแรงมาก ๆ เลยนะ skill Orange นะทุกคนนะ อ่ะ ทุกคนเห็นปะแล้วก็ตัว total damage นะครับ เราเหลือ0นะครับ เหมือนจะมีการคำนวณจากตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ reset total damage นะ คือมันแรงมาก ๆ นะ atomic orange แล้วก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคน เนี่ยมันจะมี cooldown ที่นานมากๆ มันไม่สามารถใช้ต่อได้นะ แต่ว่าไอ้ recovery กับ atomic ธรรมดานะครับ ตัวเนี้ยใช้ได้อยู่นะ เพราะว่า I am atomic ธรรมดาสีม่วงเนี่ยมัน damage 50 กว่าล้านเองนะ แล้วก็ recovery เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัว unit นะครับ unit แล้วก็เลือดของ unit ในมอนใน map นะทุกคนนะ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วน Orange ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็น่าจะแรงมากๆด้วย เออ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สังเกตอะไรปะตรงนี้มันเขียนว่าเทพกาวนะ เห็นปะ <laughs> โคตรกวนตีนเลย เทพกาวภาษาไทยด้วยนะเว้ย มันเป็นคนไทยปะวะเนี่ย มันเขียนว่าเทพกาวด้วยปะพี่ <laughs> เพิ่งสังเกตว่ามันเขียนว่าเทพกาวนะทุกคนตรงเนี้ยสีทองทองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะครับไปหากันได้เลยเพราะว่ามันกัน stun ด้วยนะเล่นต้นเกมเล่นดีอยู่ใช้ดีอยู่นะแล้วก็ blessing ก็สวยนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ